กายตัวเองมาต่อเนื่องบางคนก็ถือว่าอยู่ในช่วงพักนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้พอมาเจอกันก็ผมเองก็พยายามหาวิธีการหรือกระบวนการในการฝึกเพื่อมาเริ่มกระตุ้นสภาพร่างกายนะครับแล้วก็สังเกตอาการหรือแล้วก็ให้ทุกคนได้สังเกตอาการระดับความฟิตของตัวเองไปด้วยว่าอยู่ในสภาพไหนนะครับซึ่งเราจะมีเวลาทำกิจกรรมอย่างนี้ประมาณ สี่ห้า ครั้งก่อนที่ทีมเขาจะเดินทางนะครับก็พยายามจะเน้นในเรื่องของกระตุ้นความแข็งแรงอดทนของกล้ามเนื้อว่ามีในสภาพขนาดไหนนะครับแล้วก็เรื่องของระบบหัวใจไหลเวียนเลือดที่ว่าด้วยเรื่องของความอดทนเป็นหลักนะครับต่อไปก็จะเป็นหน้าที่หลักของโค้ชที่จะหาจังหวะโอกาสที่จะรวบรวมทีมนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อเดินทางไปอิตาลีแล้วก็พยายามจะให้วิธีการกระบวนการต่างๆติดไปด้วยนะครับเพราะจะต้องอาศัยแล้วก็พักอยู่ที่อิตาลีนั้นร่วมหนึ่งเดือนนะครับก็จะต้องมีโปรแกรมการฝึกในเรื่องของดูแลสภาพร่างกายไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็กระบวนการวิธีการต่างๆก็เราใช้ระบบออนไลน์ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักกีฬาได้เห็นหน้าเห็นตากันเป็นหลักด้วยนะครับรวมถึงก็วิธีการฝึกแบบฝึกต่างๆก็ได้เลือกเอาวิธีการฝึกแบบง่ายๆเพราะว่าทุกคนก็ยังไม่มีพื้นที่ในการในการออกกำลังกายอย่างเต็มที่นะครับส่วนใหญ่ก็จะอาศัยในคอนโดในบ้านนะครับเพื่อกระตุ้นเตือนร่างกายวันนี้นะครับทุกคนก็คึกคักให้ความร่วมมือและก็ดูจากสภาพร่างกายจากการสังเกตจากการทำออนไลน์กันแล้วก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่มีความพร้อมในระดับพอสมควรนะครับเชื่อว่าพอเดินทางไปแล้วแล้วก็เวลาที่เหลืออีก สี่ห้า ครั้งเนี่ยนะครับแล้วก็เดินทางไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปดูแลตัวเองที่อิตาลีต่อก็ได้ฝากแบบฝึกไปนะครับก็รอดูในวันต่อไปว่าทุกคนจะมีสภาพร่างกายยังไงแต่เชื่อว่าทุกคนนั้นมีพื้นฐานร่างกายที่โดยเฉพาะเรื่องความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปรับระดับเข้าไปแล้วก็ไปเชื่อมต่อเมื่อถึงอิตาลีนะครับก็จะดูแลร่างกายแล้วก็คิดว่าคงจะยืนระยะในการเล่นทุกแมตช์ทุกเกมได้อย่างมีคุณภาพครับ